สวัสดีค่ะ TopSib โลกเราต่างก็มีสิ่งลึกลับเอาไว้ตามที่ต่างๆมากมาย รวมไปถึงใต้น้ำลึกด้วย แต่บางครั้งมนุษย์เราก็ไม่ต้องเปลืองแรงลงไปสำรวจ เพราะทันทีที่แหล่งน้ำลดระดับ ก็เผยสิ่งที่ทำให้เราต้องอ้าปากค้างออกมาได้มากมาย ทั้งสิ่งที่เหมือนฟันของปีศาจ เรือไม้ พระพุทธรูป ไปจนถึงคุกใต้น้ำ มาดูกันว่านอกจากน้ำลดตอผุดแล้ว จะมีอะไรเจ๋งๆผุดขึ้นมาได้อีกบ้าง พระพุทธรูป ประติมากรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างพระพุทธรูป ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ในสถานที่สำคัญอย่างพวกวัด หรือโบราณสถาน แต่ใครจะเชื่อว่าหลังจากเกิดขึ้นความร้อนในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เข้าปกคลุมนาน 70 วัน จะทำให้เราเจอกับพระพุทธรูปโบราณได้ โดยหลังจากแม่น้ำแยงซีแห้ง และลดระดับลงอย่างรวดเร็ว เกาะปริศนาก็โผล่ขึ้นมา พร้อมพระพุทธรูปโบราณถึง 3 องค์ ตั้งอยู่ที่ส่วนที่สูงที่สุดของแนวปะการังเกาะที่เรียกว่าฝอเยเหลียง โดยพระพุทธรูปองค์กลางที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ในท่านั่งบนฐานดอกบัว สวยงามน่าประหลาดใจสุดๆ เมื่อนักโบราณคดีพิจารณารูปแบบของประติมากรรมแล้ว สามารถระบุได้ว่าพระพุทธรูปเหล่านี้น่าจะถูกสร้างขึ้นราว 600 ปีก่อน ในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง ซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในจีนพอดี สงสัยสำนวนที่ว่าน้ำลดตอผุดคงต้องเปลี่ยนเป็นน้ำลดพับผุดซะแล้วละมั้งเนี่ย ซากเรือไม้โบราณ เรือที่เราคุ้นเคยนั้นต้องลอยอยู่เหนือน้ำ แต่บางครั้งมันก็จมอยู่ใต้น้ำได้เหมือนกัน อย่างเช่นที่ชายหาดเดวอนในอังกฤษ มีคนไปพบต่อไม้เปื่อยหน้าตาแปลกๆโผล่ขึ้นมา และพบว่ามันคือซากเรือแซลลี่ เรือสินค้าที่ได้ดำเนินการในช่วงปี 1769 สินค้าส่วนใหญ่เป็นถังไวน์ที่ส่งมาจากโปรตุเกส นักโบราณคดีเชื่อว่ายังมีสินค้าบางส่วนหลงเหลืออยู่ในส่วนลึกสุดของใต้ท้องเรือ ส่วนเรืออีกลำถูกพบในเมืองท่าเก่าแก่ของนิวพอร์ตทางตะวันออกเฉียงใต้ของเวลส์ในแม่น้ำอัส ระหว่างการก่อสร้างโรงละครใหม่ริมน้ำในปี 2002 แม้ว่าตัวเรือจะบิดเบี้ยวไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เนื่องจากมันจมลงไปในโคลนและตะกอน โดยเรือลำนี้เป็นเรือแลกเปลี่ยนสินค้าจากศตวรรษที่ 15 แถมยังเป็นเรือที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในยุคนั้นอีกด้วย โลงศพยุคสำริด หลังจากที่ทีมงานของเท็ดนี่กอล์ฟคลับในสนามกอล์ฟลินคอนเซอร์ สหราชอาณาจักร รายงานการค้นพบโลงศพความยาว 3 เมตร กว้าง 1 เมตร ขณะซ่อมบำรุงรักษาสนาม ทำเอานักโบราณคดีต้องอ้าปากค้าง เพราะตัวโลงทำจากต้นโอ๊กที่มีอายุเก่าแก่ประมาณ 4,000 ปี ด้านในมีร่างเจ้าของพร้อมกับขวาน ด้านล่างปูด้วยต้นไม้ใบหญ้าเพื่อรองรับร่างกาย และมีการยกกองกรวดขึ้นเหนือสุสาน ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติเฉพาะผู้ที่มีฐานะสูงในสังคมยุคสำริดเท่านั้น แต่ไม่รู้เป็นไงมาไงโลงศพขนาดประมาณตู้โทรศัพท์นี้ถึงได้มาฝังอยู่ใต้สระน้ำของสนามกอล์ฟ คาดว่าเป็นผลมาจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และเข้าท่วมชายฝั่งจนปกคลุมเนินสุสานของเขาจนมิด ก่อนที่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไป จนนำมาสู่การค้นพบครั้งนี้ก็เป็นได้ ซากเรือในทะเลสาบมีด ทะเลสาบมีดแหล่งน้ำในอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ก็ใช่ว่าจะไม่มีวันแห้ง วันหนึ่งมันได้แตะระดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปี 1937 ทำให้ซากเรือที่เคยจมในนั้น เผยตัวออกมาสู่สายตาชาวโลก อย่างเรือยกพลขึ้นบกของฮิกกิน จากปี 1939 ถึง 1945 ที่ยื่นส่วนต่างๆออกมาจากน้ำในลักษณะตะแคง ซึ่งครั้งหนึ่งเรือลำนี้เคยถูกใช้เพื่อสำรวจแม่น้ำโคโลราโด แล้วขายให้กับท่าจอดเรือก่อนที่มันจะจม และน่าจะเคยอยู่ใต้น้ำลึกถึง 60 เมตรมาก่อน นอกจากนี้นักท่องเที่ยวที่มาเดินสำรวจยังพบกับเรือที่อยู่ในลักษณะเหมือนปักลงในดินโผล่ออกมา สันนิษฐานว่าน่าจะเคยให้บริการอยู่ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ก่อนจะจมลง ยังไงก็ตาม เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าระดับน้ำในทะเลสาบมิดจะยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่อาจจะมีการค้นพบอะไรแปลกๆเพิ่มเติมอีกก็ได้ รอยเท้าไดโนเสาร์ สภาวะภัยแล้งที่รุนแรงที่ปกคลุมไปทั่วเท็กซัสทำให้น้ำในแม่น้ำหลายแห่งลดระดับลงจนแห้งสนิทไปเลยก็มี แต่นั่นก็เป็นข้อดี เพราะทำให้พบกับรอยเท้าไดโนเสาร์อายุกว่า 113 ล้านปี ในอุทยานไดโนเสาร์วัลเล่ด้วย โดยผู้เชี่ยวชาญได้ยืนยันว่านี่เป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์2สายพันธุ์ ได้แก่อะโคแคนโทซอรัสที่มีความสูง 4 เมตร และหนักกว่า 7 ตัน และโซโรโพไซดอนที่สูงถึง 18 เมตร และหนักถึง 44 ตันเลยทีเดียว หากดูร่องรอยเหล่านี้ให้ดี จะเห็นว่าพวกมันกำลังพากันเดินทางมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง แต่ที่ไม่เห็นก็พบว่าในสภาวะปกติของแม่น้ำ เส้นทางของรอยเท้าเหล่านี้ถูกซ่อนเอาไว้ ภายใต้น้ำพร้อมตะกอนที่ขุ่นคักจนมองไม่เห็นนั่นเอง เหรียญทองโบราณ เหรียญทองถือว่าเป็นสิ่งมีค่า นิยมใช้แลกเปลี่ยนกันมาตั้งแต่ยุคโบราณ ยิ่งเป็นตระกูลที่มีฐานะสูงส่งและมั่งคั่ง ก็คงไม่แปลกที่จะมีสมบัติเหล่านี้หลงเหลืออยู่บ้าง อย่างในปราสาทฟิตลัน สาธารณรัฐเช็ก นักโบราณคดีได้พบเหรียญทอง 36 เหรียญ และเหรียญเงินอีก 6 เหรียญ ระหว่างการบูรณะสระน้ำของปราสาท โดยเหรียญที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดนั้นมาจากปี 1528 ในขณะที่เหรียญที่ใหม่ที่สุดอยู่ในช่วงปี 1642 ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นใต้แม่น้ำแวบริเวณวิหารเดอแรมในอังกฤษ นักประดาน้ำสองพี่น้องก็พบกับกรุสมบัติล้ำค่าของไมเคิลแรมซีย์อดีตอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีประกอบด้วยเหรียญทองคำ 24 กะรัตได้รับมอบมาจากการไปเยือนญี่ปุ่น เหรียญเงินที่รับจากสมเด็จพระสันตะปาปาพอลที่ 6 และเหรียญที่ระลึกจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในปี 1953 และยังพบกับของล้ำค่าโบราณยุคโรมัน แซกซอน และยุคกลางอีกหลายชิ้น หมู่บ้านอิตาลีที่หายสาบสูญ ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านที่มีคนเป็นร้อยเป็นพัน อยู่ดีๆจะหายไปได้ยังไงจริงไหม แต่นี้เกิดขึ้นจริง เพราะในทะเลสาบเรเซีย มีหอคอยโบสถ์โผล่ขึ้นมาใจกลางทะเลสาบด้วย นั่นหมายความว่าตรงนั้นเคยเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมาก่อน โดยในเดือนพฤษภาคมปี 2021 หมู่บ้านคูรอน ที่อยู่ด้านล่างโบสถ์จู่ๆก็ปรากฏตัวสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรก เนื่องจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำต้องทำการซ่อมบำรุง เลยต้องสูบน้ำในทะเลสาบออกไปจนแห้งนั่นเอง แต่น่าเสียดายที่พื้นที่ถูกปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้า จะมีเพียงชาวบ้านบางส่วนที่ได้แวะเวียนไปชม และเก็บภาพมาให้เราดู และเมื่อการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อย หมู่บ้านนี้ก็ต้องจมลงสู่ใต้น้ำอีกครั้ง ว่าแต่ทำไมชาวบ้านถึงทิ้งที่นี่ไปล่ะ น่าสงสัยจริงๆเลย ธนูไม้ล่าสัตว์โบราณ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานถึงกับอึ้งเมื่อพบกับคันธนูไม้ล่าสัตว์ยาว 1.3 เมตร บริเวณน้ำตื้นของทะเลสาบคาร์กในสภาพที่ดูดี แม้จะผ่านกาลเวลามานานเกือบๆ 500 ปีแล้วก็ตาม สันนิษฐานว่าคงถูกฝังในตะกอนลุ่มน้ำชั้นดี เนื่องจากพบหลักฐานการตกตะกอนบนพื้นผิวของสิ่งประดิษฐ์ บวกกับสภาพน้ำจืดที่เย็นเยือกของ阿拉สกาจึงช่วยรักษาและป้องกันความเสื่อมโทรมทางชีวภาพได้เกือบทั้งหมด แถมยังเป็นการค้นพบที่หาได้ยาก เพราะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยังไม่เคยพบในภูมิภาคนี้มาก่อน แม้ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนจะบอกว่าเหมือนกับการพัฒนาอาวุธของชาวยูปิก แต่พื้นที่ทะเลสาบคาร์กกลับเป็นบ้านเกิดของเดนาอินาต่างหาก เอาข้อมูลขัดกันแบบนี้ต้องสืบต่อแล้วสินะ คุกใต้น้ำ แค่คุกบนดินก็ชวนให้คนช่างเผือกไปสำรวจแล้ว แต่ครั้งนี้ Amazing จริงกระเบลกว่า เพราะช่างภาพสองคนลงทุนดำลงไปในทะเลสาบคิมโมในเอสโตเนีย ที่หนาวเย็นติดลบ เพื่อไปสำรวจอดีตค่ายแรงงานโซเวียตรัมโม ที่นี่เป็นเหมือนหินเก่าที่มีเรือนจำไว้คุมขังนักโทษ เพื่อใช้เป็นแรงงานในการสกัดโดโลไมต์ตั้งแต่ปี 1990 แทนการจ้างคนงาน 400 คนต่อวัน แต่ไม่นานหลังจากนั้นการผลิตก็หยุดลง ปั๊มระบายน้ำก็ถูกปิด ทำให้น้ำเข้าท่วมอาคารและสิ่งปลูกสร้างจนมิด ก่อนจะกลายเป็นทะเลสาบอย่างทุกวันนี้ ซึ่งหลังจากที่ช่างภาพทั้งสองได้เผยแพร่ภาพออกไป เจ้าของเหมืองคนปัจจุบันเลยปิ๊งไอเดีย ว่าจะเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว ผลงานศิลปะในหมู่บ้านชาลิงเอย ระหว่างเดินเลียบไปตามริมแม่น้ำโฟดาฟยอร์ดหมู่บ้านชาลิงเอยที่นอร์เวย์ใครเห็นสิ่งนี้อาจจะช็อกได้ดูสิเหมือนฟันของปีศาจเลยอะแต่พอดูดีๆเอานี่มันผลงานศิลปะที่มีรูปร่างแปลกน่าเหลือเชื่อนี่นะเพราะหลายชิ้นเหมือนพืชกลายพันธุ์บางก็คล้ายสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะทั้งหมดนี้เป็นเพียงงานศิลปะจากศิลปินหลากหลายแขนงที่จะทำตามคอนเซปต์เดียวกันว่าต้องสร้างงานที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติและย่อยสลายได้ตามกาลเวลาเพื่อเสริมทัศนียภาพให้เมืองดูมีความแปลกตาน่าตื่นเต้นนั่นเองแหละจ้า หลุมยักษ์ ใครเจอแบบนี้ต้องช็อกตาตั้งเหมือนเราแน่ๆและขอบอกว่านี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าของฟาร์มคนหนึ่งจากเมืองไปซาประเทศจีนโดยในช่วงตีสี่ระดับน้ำในบ่อเลี้ยงปลาของเขาลดลงขณะที่กำลังเดินตรวจฟาร์มอยู่และเมื่อกลับมาดูบ่อปลาอีกครั้งในเวลา 9 โมงเช้าก็ต้องช็อกไปเลยเนื่องจากบ่อน้ำแห้งขอดขณะที่ปลาจำนวน 25,000 กิโลกรัมหายวับไปหมดเหลือไว้เพียงหลักฐานยังหลุมลึกขนาดยักษ์ที่มีความกว้างราว 5 เมตรให้ดูต่างหน้าเท่านั้นสันนิษฐานว่าเป็นการยุบตัวของดินที่เกิดจากการทำเหมืองในบริเวณใกล้เคียงและมันได้สูบทั้งน้ำและปลาของเขาไปอย่างที่เห็นนี่แหละเสียหายทั้งรายได้และที่ดินทำกินงานนี้ต้องซ่อมแซมพื้นที่กันยกใหญ่เลยทีเดียว เรือแคนูโบราณ การค้นพบนี้ต้องยอมใจให้กับเทมารา ทอมเซนนักโบราณคดีผู้ช่างสังเกตและโชคดีเพราะระหว่างที่เธอกำลังดำน้ำอยู่ในทะเลสาบแมนโดตาในวิสคอนซินเธอสังเกตเห็นแผ่นไม้โผล่ออกมาจากพื้นทรายจึงเข้าไปดูและขอความช่วยเหลือจากชาวท้องถิ่นช่วยกันกู้เรือลำนี้ขึ้นมาก่อนจะพบว่าเป็นหนึ่งในเรือแคนูที่เก่าแก่ที่สุดและมีอายุมากถึง 3,000 ปีโดยตัวเรือยาว 4.4 เมตรสร้างโดยการขุดลำต้นโอ๊กต้นเดียวแสดงให้เห็นถึงความพัฒนาด้านการขนส่งทางน้ำของชนพื้นเมืองโบราณและนี่ไม่ใช่ลำแรกที่พบเพราะก่อนหน้านี้เธอได้สะดุดเข้ากับเรือแคนูอายุ 1,200 ปีในบริเวณเดียวกันนี้มาแล้วเรียกว่าโชคดีมีแต้มบุญกับของโบราณได้ใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อยสั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะบาย